สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับเงินครับในช่อง ME AND PARROT นะครับวันนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์พนาลัยนะครับ วันนี้จะพาไปเจอหมอเบนนะครับพูดคุยเรื่องต่างๆเกี่ยวกับนก โรคนกมีอะไรบ้างที่สำคัญ แนวทางป้องกันแนวทางการรักษาและเรื่องอื่นๆที่ทุกคนอยากรู้นะครับวันนี้ผมจะพาไปพบกับหมอเบนกันครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปพบกับหมอเบนกันครับพูดคุยเรื่องโรคของนกอาการเกี่ยวกับนกและปัญหาที่เราจะพบเจอพร้อมแนวทางการรักษาและแก้ไขนะครับไปครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับหมอเบนแล้วนะครับจะมาคุยเรื่องราวเกี่ยวกับโรคของนกแก้วปากขอกันครับว่ามีโรคอะไรบ้างนะครับที่เกิดขึ้นกับนกแก้วในปัจจุบันนี้และได้รับการรักษาที่แบบ เยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวไปคุยกับหมอเบนกันครับว่าเป็นยังไงบ้างแนวทางการรักษา อะไรยังไงครับสวัสดีครับหมอครับครับ
สวัสดีครับพี่เงินสวัสดีครับ นะครับมา
ในปัจจุบันเนาะหมออยากให้หมอเล่าเรื่องเกี่ยวกับโรคนกในปัจจุบันหน่อยว่า
ครับ
มีอะไรบ้างหลักๆเลยที่หมอเจอตอนนี้
จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องของโรคนกเนี่ยจริงๆคนก็น่าจะรู้จักกันมานานแล้วนะครับแล้วก็หลายคนที่เลี้ยงนกเนี่ยก็อาจจะรู้จักมักจิกับโรคหลายๆโรคแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยด้วยทั้งเทคโนโลยีการวินิจฉัย
ครับ
ความรู้ที่เข้าถึงได้แล้วก็ในเรื่องของ ข้อมูลในเชิงโซเชียลเนี่ยค่อนข้างเยอะมันทำให้คนสามารถได้รับข้อมูล
ครับ
inform มากมายที่เกี่ยวกับโรคแต่ว่าหลายครั้งที่เราอาจจะเคยเห็นข้อมูลบางอย่างใน Facebook หรือว่าในออนไลน์ต่างๆก็อาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่เป็นข้อมูลเชิงที่แบบอาจจะยังไม่ได้อัปเดตหรืออาจจะเป็นข้อมูลบางอย่างที่อาจจะเขาเรียกว่า
ครับ
เป็นข้อมูลที่อาจจะไม่ทันสมัยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นข้อมูลที่โดนบิดทำให้คนเข้าใจผิดอะไรเงี้ยไปได้เยอะก็มีนะครับคราวนี้เราก็ต้องมาเริ่มต้นจากโรคสุดฮิตก่อนวันนี้เราจะมาเอาโรคที่คนน่าจะให้ความสำคัญแล้วก็ตรวจกันเยอะๆแล้วก็รู้จักกันเป็นกระแสมากๆเลยวันนี้เราจะพูดกันถึง3โรคก่อนนะครับก็คือมี1โรคไวรัสจะงอยปากขนอันนี้คลาสสิกมากใช่ไหม
อืม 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 ครับ ฮิตมากฮิตมากๆครับโรคนี้
โรคขนที่เรียกกันสั้นๆว่าโรคขน
โอเค
อันที่2คือโรคตอนนี้ณปีนี้เลยครับผมว่ามีอุบัติการณ์แล้วก็ การเสียหายมากๆจากโรคนี้เลยโดยเฉพาะนกลูกป้อนก็คือ Avian Polyoma Virus
ครับ อืม
หรือ APV ที่เขาเรียกกัน
โอเค
โรคจ้ำเลือด
ครับ
แล้วก็โรคที่3ก็คือโรคที่อาจจะมีชื่อเก่าที่พวกเราเรียกกันก็คือ PDD นั่นเองหรือว่าแต่จริงๆแล้ววันนี้เราจะมาบอกเลยว่าทำไมเราไม่ต้องไปเรียกมันว่า
อ่าโอเค
PDD อีกแล้วมันไม่ใช่อีกต่อไป
ครับ
แล้ว
อ่าโอเคครับอ่าเริ่มโรคแรกเลยแล้วกันครับหมอ
นะครับโอเค ครับ
โรคขนนะครับอันเนี้ยเกิดจากสาเหตุ เชื้อตัวไหนแนวทางการรักษายังไงนะครับแล้วใช้เวลาการรักษานานไหม นะครับแล้วมีโอกาสที่จะหายหรือเปล่า
โอเคเราก็มาคุยกันเรื่องของโรคขนก่อนจริงๆเนี่ยเวลาเราเรียกกันโรคเนี่ยโรคขนเนี่ยคนก็จะไปโฟกัสที่อะไรครับขนถูกไหม
อืมใช่
คราวนี้พอเราไปโฟกัสที่ขนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าโรคขนอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับขนเลยก็ได้
อืม
ถ้าเราเรียกชื่อเต็มๆแบบตามชื่อฝรั่งเลยคือ Psittacine Beak and Feather Disease แปลว่าอะไรครับก็คือโรคไวรัสที่ทำให้เกิดปัญหาขนและจะงอยปาก
ฮะ
แต่จริงๆนั่นเป็นสิ่งที่เราเห็นด้วยตา แต่ปัญหาของโรคที่เกิดขึ้นในกลุ่มที่ไม่ได้มองเห็นด้วยตาเนี่ยนั่นแหละคือความอันตราย
ครับ อืม
ที่เรามองไม่เห็น
อืม
ทำไมเราถึงต้องรู้จักโรคนี้โรคนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโรคที่เกิดจากไวรัสที่ชื่อว่าเซอร์โคไวรัส
เซอร์โคไวรัสครับ
ใช่ครับเซอร์โคไวรัสเนี่ยเป็นไวรัสตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าความโหดของมันคือไม่ได้เป็นความรุนแรงในการก่อโรคที่ทำให้นกตายทันทีนะครับแต่ความดุของโรคนี้คือความแข็งแกร่งของไวรัส
ฮะ ฮะ อืม
คือมันตายยากโคตรใช้คำนี้เลยคือมันตายยากมากมันสามารถ
อ่า โอเค
เขาเรียกว่าปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมได้เป็นปี
ติดต่อกันได้ง่ายมากใช่ไหมครับ
ติดต่อแล้วแต่ยังตายยากอีกต่างหาก
อ่า
น้ำยาฆ่าเชื้อแบบเดตตอที่ใช้ตามบ้านหมดสิทธิ์
อ่ามีความเหนียว
แอลกอฮอล์
อ่า
พ่นหมดสิทธิ์ฆ่ามันไม่ได้มันไม่ได้ธรรมดาธรรมดาเหมือนโควิดแต่มันเป็นไวรัสที่ทน
อ่าหมดสิทธิ์ ฮะ อืม ฮะ ฮะ
แต่ข้อดีของมันคือมันไม่ได้ก่อโรครุนแรงหรือทำให้ส่วนใหญ่คือนกไม่ได้ตายทันทีจากการติดเชื้อไวรัส
อืม
มักจะเป็นโรคที่เรื้อรังมากกว่า
ครับ
โรคนี้จะรุนแรงกับเฉพาะพวกลูกนกอย่างเงี้ยเป็นต้น
โอเคฮะ
คราวนี้พอเรามาทำความรู้จักกับโรคนี้เนี่ยโรคนี้เนี่ยเป็นไวรัสที่ ก่อปัญหาใช่ว่ามันเกิดปัญหากับ
ครับ
ตัวเซลล์ที่มีการแบ่งตัวเก่งๆเลยดีกว่า
อืมอย่างเช่นอะไรบ้างครับหมอตรงนี้
เรารู้จักละขนเนี่ยขนงอกทุกวันผิวหนังเติบโตทุกวัน
อ่าขน ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเห็นก็คือผิวหนังเล็บจะงอยปากมันจึงเกิดปัญหาทำให้เราเห็นได้ง่ายขึ้นอันที่สองก็คือ
อืม ครับ
อะไรที่เป็นแบ่งตัวเก่งๆลองนึกถึงนกเด็กๆนกเด็กเนี่ยทุกอย่างกำลังพัฒนาทุกอย่างกำลังแบ่งตัว
ฮะ
มันเลยรุนแรงกับลูกนกนึกออกไหมครับลูกนกก็เลยเจ๊งหรือตายได้ง่ายบางทีตายแบบไม่มีสาเหตุเลยด้วยซ้ำ
ฮะ อืม อืม อืม
อีกกลุ่มหนึ่งที่มีปัญหาคือนอกจากผิวหนัง
ครับ
จะงอยปากขนพวกนี้ละอันที่สองก็คือ ตับ
ตับด้วย
เป็นอวัยวะที่มีการแบ่งตัวเก่งถูกไหมครับเพราะมันต้องฟื้นฟู
ฮะ
regenerate ตัวเองตลอดเวลาก็คือพูดง่ายคือมันต้องแบบซ่อมแซมตัวเองตลอดเวลาเพื่อที่มันจะทำงานเพราะตับนี่ถือว่าเป็นอวัยวะสำคัญที่ทำงานหนักมาก
ครับ ฮะ อืม
ตั้งตับเนี่ย มันก็เป็นหนึ่งใน target ของไวรัสตัวนี้ครับที่มันจะ infect เข้าไปในนั้นหรือติดเชื้อเข้าไปในตับแล้วทำให้ตับเจ๊ง
อืม ครับ โอเคมันชอบกินตับว่างั้นเถอะเออกินตับนะครับชอบกินตับโรคนี้ชอบกินตับ
กินตับ อย่า <laughs> แล้วก็กลุ่มถัดมาก็คือนอกจากตับแล้วก็จะมาเป็นระบบภูมิคุ้มกันครับ
<laughs> อ่าโอเค
ระบบภูมิคุ้มกันก็คือพวกเม็ดเลือดขาว
ครับ
คราวนี้ถ้ามันไป infect ในระบบของภูมิคุ้มกันหรือเม็ดเลือดขาวเนี่ยเกิดอะไรขึ้นภูมิคุ้มกันก็จะบกพร่องไง
ฮะ อืม
ซึ่งเป็น ปัญหาหลักที่เราทำให้เห็นว่าเอ๊ะทำไมนกบางตัวถึงดูแบบติดเชื้อง่ายเดี๋ยวติดเชื้อราเดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะมีต้นตอมาจาก
อืม
ไวรัสจะงอยปากขนนี่แหละ
อืม
และกลุ่มสุดท้าย ก็คือกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับระบบไขกระดูกและเม็ดเลือดแดง
โหเยอะมากเลยนะครับ
ก็คือตัวแบ่งตัวเก่งๆไงเม็ดเลือดแดงมันสร้างทุกวันมันผลิตทุกวันถ้าไวรัสมัน
อืม ฮะ
infect เข้าไปในระบบการสร้างระบบเลือดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับนกบางตัวโลหิตจาง
อืม
อยู่ดีๆก็หมดแรง
อืม
โลหิตจางแบบไม่ทราบสาเหตุทำไมเลี้ยงอยู่ดีๆเกิดปัญหาคือเกิดภาวะโลหิตจางอยู่นั่นแหละ
ครับ ครับ
นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นพอมาตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงเราก็จะเจอว่าโอ้มันติดไวรัส PBFD
ครับ
นี่แหละครับ
แล้วอาการที่เป็นแรกพบเนี่ยที่สมมติว่า คนทางบ้านที่ตรวจพบเออคือแบบเฮ้ยเห็นนกตัวนี้จะไปซื้อนกตัวนี้มาหมอว่าดูยังไงว่าแม่งในเบื้องต้นเนี่ย
จะรู้ได้ยังไงใช่ไหม โอ้โห
อาจจะเป็นคือจะแนะนำยังไงครับว่าในการดูเบื้องต้นก่อนที่จะไปซื้อนกหรือว่าอะไรเงี้ย
ตอบไม่ได้เลยจริงๆจริงๆครับคือทำได้อย่างเดียวคือตรวจโรคแต่
ตอบไม่ได้เลย พาไปตรวจ
การตรวจโรคอันนี้หมอก็ต้องแจ้งให้ทราบทุกๆคนเหมือนกันว่าการตรวจโรคเป็นการตรวจในวันนั้นที่ตรวจ
ครับ อืม
ไม่ได้หมายความว่าอีก3เดือน6เดือนจะไปโปรเทคหรือว่าไปมีประกันภัยเหมือนรถยนต์อะไรเงี้ยไม่ได้เพราะว่าวันที่ตรวจมันไม่มี
อ่า ฮะ
คนซื้อก็เห็นว่ามันไม่มี
ครับ
นกกินดีย่อยดีโชคดีก็มันก็ดูปกติ
อ่า
คนขายเขาก็ไม่ได้เป็นลูกตา
ครับ
PCR
ครับอ่า
มันจะไปรู้ได้ยังไงว่านกตัวไหนเป็นเพราะฉะนั้นหมอก็ไม่รู้
ครับอืม ครับ
เราในฐานะที่เป็นหมอและเป็นผู้เลี้ยงเป็นหลายๆอย่าง
ครับ
เรายังดูไม่ออกเลยจนกว่ามันจะทำไมครับแสดงอาการถูกไหมเราถึงจะทราบเฮ้ยนกเริ่มมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้เราถึงจะมารู้ว่ามันเป็นเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ ครับอืม ฮะ ฮะ ฮะ
การตรวจเป็นแค่การบอกว่าวันนั้นน่ะเรา
อืม
ตรวจโรค
ย้อนจากอดีตจนถึงปัจจุบัน
ว่ามันที่ผ่านมานะช่วงนี้มันยังไม่มี
นะครับถูกไหม เออ อ่า
แต่ต่อจากนี้หรือมันอาจจะเพิ่งรับเชื้อมาเมื่อวานแต่ยังตรวจไม่เจอก็ได้เราไม่รู้หรอกครับ
ฮะ อ่า โอเคฮะแต่ถ้านก เพื่อนสงสัยแต่ถ้านกตัวไหนที่มันภูมิคุ้มกันแบบสูงสูงเลยแข็งแรงเลยตอนนั้นอ่ะหมอถ้าสมมติเราตรวจปุ๊บเราเจอไหมครับอันเนี้ย
หมายถึงว่าถ้านกตัวนั้นเหมือนนกโตเนี่ยเหรอ
เออนกโตที่มันแข็งแรงอยู่อะไรเงี้ย
มีโอกาสตรวจเจอครับ
มีโอกาสตรวจเจอถูกไหมฮะ
หน้าตาใสๆแข็งแรงกินเก่งอ้วนท้วนสมบูรณ์มีโอกาสตรวจเจอเสมอ
อืม ยังไงก็เจอถูกไหมฮะ
มีโอกาสตรวจเจอถ้านกตัวนั้นติดเชื้อ
มีโอกาสตรวจเจอ เออ
มันเหมือนคนเรานึกถึงตอนนี้เราอยู่ในยุคสมัยที่กำลังมีโรคระบาดใช่ไหมแล้วคนน่าจะรู้จักเรื่องโรคเยอะขึ้นเพราะว่าไอ้โรคโควิดเนี่ยแหละ
อ่าโอเค ฮะ ฮะ อ่า
เคยเห็นไหมครับมีวัยรุ่นมีผู้ใหญ่มีเยอะแยะที่ตรวจเชื้อเจอแต่ปกติ
ฮะ
แล้วก็ไอ้พวกนี้แหละคือตัวที่ทำไม แพร่เชื้อไปทั่วเลยถูกป่ะครับเดินไปไหนไปไหนก็ระบาดไปทั่วเลยอันนี้แหละครับคือปัญหาเดียวกันคือนกตัวนั้นอ่ะถือว่าเราเรียกว่าติดเชื้อแฝง
อืม ฮะ ฮะ โอเค อ่าโอเคครับ
คือมีเชื้ออยู่แหละแต่ไม่แสดงอาการ
ครับเป็นพวกแอปเนาะ
นั่นแหละครับ แอบไว้แอบเพราะฉะนั้นเนี่ยนกพวกนี้คือต้นตอของอาจจะเกิดการระบาดจากนกพวกนี้
แอปไว้พวกนี้ครับ ครับ
ประมาณนั้น
แนวทางการรักษาไงครับหมอถ้าเป็นโรคขนแล้วทำยังไง
จริงๆแล้วการรักษาเนี่ยขึ้นอยู่กับเอางี้ครับความรุนแรงของแต่ละโรคเนี่ยอย่างที่ผมเล่าไปทั้งระบบเลือดระบบเม็ดเลือดขาวระบบตับระบบผิวหนังพวกนี้แก้กันตามระบบที่มันเจ๊งเลยยกตัวอย่างง่ายๆเช่นหนึ่ง
อ่า
ถ้ามันมีปัญหาเรื่องโลหิตจางจะมานั่งกินยาต้านไวรัสไม่ทันหรอกครับต้องถ่ายเลือดเนี่ยเป็นต้นไม่งั้นไม่ทัน
ฮะ ฮะ อืม
อันที่สองคืออย่างกรณีที่ติดระบบเรื่องเม็ดเลือดอะไรนะตับเนี่ยเราก็ต้องให้พวก
อืม
liver supplement คือบำรุงตับ support ตับช่วยมันเต็มที่
อ่า ฮะ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราได้ตรวจวินิจฉัยเจอปัญหาอะไรที่เกิดขึ้น
ครับ
แล้วก็ ถ้าพูดถึงภาพรวมแล้วกันวันที่มัน infect เชื้อแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เราต้องทำมากๆเลยก็คือเราจะทำยังไงก็ได้ให้ไวรัสที่อยู่ตรงนั้นลดปริมาณลง
อืม
เพราะว่าอะไรครับโรคมันเฉดออกทางขนใช่ไหมทางน้ำลายสิ่งคัดหลั่งขนมันมาหมดเลยมันอยู่ตามกรงตามซี่กรงที่มันติดอยู่แล้วเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังว่ามันทนมาก
ครับครับ ครับ ฮะ ฮะ อ่า
นกไต่กรง
ครับ
แต่งตัวมันก็คือติดเชื้อซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องแก้ก็คือเราต้องทำลายเชื้อที่อยู่บนตัวมันทำลายเชื้อที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมของมันให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกใช้ยาฆ่าเชื้อที่มีฤทธิ์ในการทำลายหรือว่าฆ่าเชื้อพวกนี้ให้สูงหมั่นทำความสะอาดกรงการทำความสะอาดกรงเช่นเอาไปล้างเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะว่ามันจะไปช่วยฆ่าเชื้อนะแต่การล้างกรงมันจะช่วยชะ
อืม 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 ชะล้างเชื้อโรค
เอาเชื้อให้มันออกลดปริมาณลง
สิ่งสกปรกด้วยนะครับหมอ
ลดปริมาณลงเพื่อไม่ให้สมมติมีไวรัสแตะอยู่ร้อยตัวล้างไปแล้วมันโดนน้ำพัดพาไปสักประมาณ
อ่า ครับ
20-30 ตัวมันก็ลดลงไปแล้ว
อ่าโอเค